ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะคุณกำลังอยู่ในเกม Minecraft เวอร์ชัน1.2 คุณอยู่ในรายการ Gary 2 Channel Gary 2 Channel นะ คุณยีก็ไม่ได้มาเหมือนเดิมแต่ ก็อย่างที่ว่าฮะคุณยีก็ไม่มาโอ๊ย แบตเตอรี่หมด นะขอถ่ายคลิปรอบนี้จบกันดีกว่าเข้าเรื่องเลยนะฮะนี่ฮะผม <laughs> ได้นะฮะไข่ Ender Dragon นะฮะเราก็จะมาทำการฟักมันเลยดีกว่า <laughs> ผมชอบของแย่ๆ ผมชอบไข่ Ender Dragon Ender Dragon ผมพอจะรู้วิธีอยู่ว่าผมเคยดูใน YouTube แบบผมทำมั่วๆเอา นะดีเยอะๆนี่ของตรงนี้นี่ เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไข่ Ender Dragon ไข่ Ender Dragon จากคลิปที่แล้วเราไป dungeon กันนะฮะผมก็ยังไม่ได้เผาเหล็กเลยครับเพราะผม เพิ่งเสกไข่ Ender Dragon เมื่อกี้ นะ ทำไงต่อดีกลับไปนี่ เฮ้ยทุบก็ไม่ได้อีก เซ็งอ่ะ โอ้ย โอ้ยอย่าไปยุ่งกับไข่มันเลยดีกว่าฮะ รำคาญละ แล้วก็เข้าเรื่องของเรากันเลยนะฮะ วันนี้เราจะมาทำอย่างอ่ะ ช่างเหรอ วันนี้เรามาคลิปนี้เรามาขยายบ้านกันดีกว่าฮะขยายบ้าน คนเดียวมันยังไงยังไงอยู่ไม่รู้ อ่ะเผาเหล็กก่อน เนี่ยเก็บอ้อยเก็บเห็ด เก็บเห็ดเก็บแอปเปิลเก็บใบบัว โอ้ยของที่เผามากับคราฟมาจะทำไงดีเนาะ เก็บอ้อยก่อน อ้อยเรามีเยอะฮะไม่ต้องกลัวว่าจะหมด แล้วก็ขยายบ้านเลยดีกว่าฮะเริ่มจากตัดไม้ เราทำบ้านด้วยไม้ ที่จริง เดี๋ยวผม จะสำรวจรอบๆนะถ้าเกิดเจอ dungeon ก็ ผมก็จะลงแล้วผมก็จะทำคลิปต่อไปถ้าเกิดผมเจอ dungeon ที่ดีกว่านี้นะ ผมว่าคลิปต่อไปผมน่าจะไป biome ใหม่ นู่นนะ biome คือว่า biome อะไร <laughs> biome อะไรไม่รู้ฮะ แต่ใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะฮะนั่นน่ะ ผมจำไม่ได้มัน biome อะไร โอ้ยร้อน โลกร้อนเหลือเกิน ปลูกต้นไม้ก็ไม่มันก็ไม่หายร้อน คลิปนี้เราก็มาขยายบ้านก่อนเรายังไม่ทำอะไรเยอะ ที่จริงแล้ว สองคลิปเมื่อคลิปครั้งคลิปที่แล้วผมก็ถ่ายวันเดียวกันนะฮะ ถ่ายวันเดียวกันแต่น่าจะเอาลงวันเดียวกันหรือไม่ก็เอาลงคนละวัน เราเริ่มการขยายบ้านเลยดีไหม อ่ะขยายเลยฮะ โอเค โอ้เวียนหัวชีวิตอีกละ ครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ เอียงอ่ะ
เสียบปลั๊กหมดแล้วดิ
โอ้ย เสียไปข้างเดียวติดไหมเนี่ย โอ้ย ขอโทษนะครับพอดีพี่ชายผมเรียกให้ไปทำนู่นทำนี่ งั้นก็เริ่มเลยดีกว่า พวก ฮะละ วาย น้ำท่วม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 อ้ายน้ำท่วม คนยีเลย ปิดเลย เฮ้ย โอเค แต่ก็ต้องแต่ว่า คลิปนี้ต้องยาวแน่เลยฮะเพราะว่าผมไม่เครื่อง โทรศัพท์ผมไม่รู้วิธีทำให้มันนี่ฮะทำอะไรอะ พักคลิปอะฮะพักคลิปผมไม่รู้วิธี พี่ฟิล พี่ฟิลครับพี่ฟิลตกลงพี่ฟิลทำอะไรกันแน่ครับ ตกลงจะดูทีวีหรือว่าจะดูอะไรเอ้ยหรือว่าจะเล่นเกม ไม่ตอบ โอ้ยฉีดพี่ชาย จังหวะที่แม่ไม่อยู่นี่ก็ดีจังเลย การบ้านก็ไม่มีดีจังเบยดีจุงเบย เด็กๆน่าจะรู้กันดีนะคะว่าสิ่งที่เด็กๆชอบที่สุดคืออะไร <laughs> ไม่อันเนี้ยใครๆก็รู้ฮะเด็กทุกคนรู้หมด แต่เด็กที่ชอบ ที่เรียนเก่งคงจะไม่รู้อ้ายน้ำท่วมโลกอีกแล้ว ตรงนี้น่าเป็น อะไรอ่ะ เดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวคลิปอื่นก็ทำเนี่ย ตอนนี้ก็ปิดไปเลย เดี๋ยวผมต้องทำชั้นใหม่ อ่ะตรงนี้ด้วยเลย โอ๊ย ได้เหล็กแล้วฮะ ผมว่ามันจะเต็มไปตรงเพชรนี่แหละฮะเพราะว่าเพชรมันทำอะไรดีอะ ฮะ เรามีเบคอนดีกว่า นี่ไปทำไอ้นี่เลย เอาไปทำเป็นบล็อกเลย ต้องเสียดายเพชรฮะเรามีเพชรเยอะ มืดอีกแล้วอ่ะ เราก็มัวแต่ทำมาคราฟเพชรโอ้ย เก็บไว้ก่อน อ่ะมาเคลียร์บ้านต่อทำไงต่อ โอ้ยชีวิตคนเราจริง ที่คนเราอ่ะ หายหมด เบื่อจริงอันนี้ ตอนนี้ผมเบื่อมาก ผมว่าผมพอนึกอะไรออกละ ลองดูดิ ชีวิตรอดเริ่มเซิร์ฟเวอร์ ไทยแลนด์ 1162ฮะก็เอาแค่นี้ก่อน ไม้หมด ตัดไม้เพิ่ม ทรัพยากร งบเรามีจำนวนจำกัดจริง ใส่ผมทำบ้านจากอย่างอื่นใส่ผม ทำบ้านจากอย่างอื่นละ อื่นมันง่ายกว่า นี่ แถวนี้น่ามีใครเล่นไหมครับอยู่ วาย ผมว่าผมบุญแล้วฮะ สงสัยต้องจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วฮะ <laughs> แม่กลับมาเลี้ยวผมกลัวแม่ที่สุด กลัวแม่โดนตบตับ ผมว่า ถ้างั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะผมกลัว ไปละ